อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณสหทัศน์นะคะแนะนำก่อนก็แล้วกันว่า NAT ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็บริษัท NAT Absolute Technology จำกัดมหาชนนะครับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Infratech นะครับในส่วนของงานโครงสร้างระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ เราประกอบธุรกิจเป็นแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็เป็นธุรกิจที่เรียกว่า
ค่ะ
SI นะครับก็จำหน่ายอุปกรณ์พร้อมติดตั้งนะครับแล้วก็รับเหมาวางระบบที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับซึ่งงานประเภทนี้เรามีสัดส่วนรายได้ประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
98% ครับผม
ค่ะค่ะ
ไม่ส่วนงานหนึ่งที่มีรายได้สัดส่วนประมาณสัก 2% เนี่ยเราทำธุรกิจเกี่ยวกับงานบริการที่เกี่ยวข้องกับ IT ทั่วไปนะครับเช่นงานที่เกี่ยวกับเดินสายเคเบิลนะครับผม
ค่ะ อืม
งานที่เกี่ยวข้องกับ M&E นะครับหรือว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
IT outsource ก็คือเราส่ง ทีมน้องๆ IT support เนี่ยไป support งานที่ไซต์ลูกค้า
ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์งานที่เป็น
ค่ะ
IT พื้นฐานครับผมประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะโอเคพูดถึงแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจของ
ค่ะ
NAT นะคะเราเติบโตเนี่ยอิงกับ อุตสาหกรรมหรือว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนบ้าง
ครับผมจริงๆเราก็เติบโตตามอุตสาหกรรมเทคโนโลยีครับเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเติบโตประมาณสัก2 digit ทุกปีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ พอภาคอุตสาหกรรมเติบโตเนี่ยเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นออนไลน์มากขึ้นนะครับพอมีการเปลี่ยนเป็นออนไลน์มากขึ้นเนี่ยบริษัท tech ก็ต้องลงทุนทางด้าน infra นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ
อืม
ซึ่งบริษัท NAT เนี่ยเราทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาพ infra อยู่แล้ว
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นในเมื่อมีการลงทุนภาพ infra มากขึ้นในทั้งในหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยทาง NAT ก็ได้ประโยชน์กับตรงนี้ไปด้วย
อืม
นะครับก็จะเป็นภาพ
ค่ะ
ค่ะ
ของ Infrastructure พวก IT พวก Cloud Solution นะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นภาพของ Cyber Security ก็ตามนะครับเราก็จะเติบโตคู่ไปกับธุรกิจ
อืม
เทคโนโลยีครับผม
ค่ะอันนี้แนนขอพัดข้ามไปฝั่งของการเงินกันนิดนึงแล้วกันนะคะพอดีราคาตอนนี้ก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาเปิดเหนือจองแล้วก็ร้อนแรงมากๆเลยพี่คิมเป็นไงคะความรู้สึกตอนนี้สอบถามความรู้สึกก่อนเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ร้อนแรง
ก็ค่อนข้างต้องบอกว่าดีใจมากครับเพราะว่าจริงๆตลอด
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็ทำงานกันเต็มที่นะครับเพื่อให้การเข้า
อืม
listed เนี่ย มันถึงเป้าหมายณวันนี้เราก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่เห็นว่าบริษัทเนี่ยมีศักยภาพนะครับพร้อมที่จะเข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัทนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เราก็ จริงๆก็ดีใจมากจริงๆครับแล้วก็หวังว่าจริงในภาพของปี67เราก็คิดว่าเราจะเติบโตต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งคิดว่าคงไม่ทำให้นักลงทุนผิดหวังแน่นอนครับผม
ค่ะ
อืม
อืมอ่ะโอเคงั้นถามอย่างนี้เลยการเติบโตในปี 2517 นะคะทางผู้บริหารเนี่ยวางแผนการเติบโตไว้ยังไงบ้าง
ครับผมก็ในส่วนของการเติบโตปี 67 เนี่ยเราก็ยังใน projection plan ที่เราเตรียมไว้ครับเราก็ยังเน้นไปในงานที่เป็นของภาพ SI นะครับ SI ที่เรามีสัดส่วนประมาณสัก 98% นะครับเราก็จะเน้นไปงานส่วนนี้เพราะว่าเรายังเห็น
ค่ะ
room อีกเยอะในงานภาพ SI ที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยก็จะมีความต้องการนะครับในเชิง Digital Transformation ที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับผม เราก็เลยคาดหวังว่าเมื่อเรายังมุ่งเน้นไปทางนี้ก็คาดว่าการเติบโตของบริษัทเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับในระดับ2
ค่ะ
digit นะครับผม
อืม ค่ะค่ะ ถามเป็นความรู้หน่อยเวลาที่เราไปรับงานหรือว่าไป bid งานเนี่ยมันมีการแข่งขันไหมเรามองภาพการแข่งขันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆทุก อุตสาหกรรมมีการแข่งขันแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเกี่ยวกับภาพ SI เนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่ครับผมมันก็จะมีที่เล่นอยู่ซึ่งเราก็เป็นพันธมิตรกับทาง
ค่ะ
Dell Technology นะครับซึ่งเป็นเราเป็นระดับ
ค่ะ
Titanium Partner นะครับซึ่งเป็นมีเพียงแค่5บริษัทในประเทศไทยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรานำเสนอเราจะเอา core product ตรงนี้แหละไปนำเสนอ solution ให้กับลูกค้า
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราก็ค่อนข้างมีความมั่นใจในเชิง product และในเชิงของทีมงานเรานะครับเราก็อยู่ในวงการ
ค่ะ ค่ะ
infra มานานแล้วนะครับเรา
อืม
ค่อนข้างมั่นใจที่เราจะมีศักยภาพในการแข่งขันครับผม
อืมค่ะโอเค ทีนี้งานของเรานี่มี backlog ในมือหรือว่ามีการประมูลงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆไหมคะ
ตอนนี้ backlog ถ้าณเดือน9ครับเดือน9ปี66ที่ผ่านมาเรามี backlog ประมาณ551ล้านบาท
อื
ครับผม
มค่ะ
ซึ่งเราคาดว่าจะรับรู้ใน Q4 ปีที่ผ่านมาประมาณสัก 280ครับผมที่เหลือก็จะทยอยรับรู้ปีนี้ปีหน้า
ค่ะ
อืม
ครับผมประมาณนี้ครับ
อืม
ค่ะโอเคค่ะทางด้านคุณสมศักดิ์บ้างล่ะคะได้ยินไหมคะตอนนี้
ยังไม่หลับนะพี่คิมนะ
ได้ยินครับ
ยังอยู่ไหมคะ
ได้ยินครับไม่หลับนะฟังเพลินนะ
โอเคค่ะ
<laughs> เชิญค่ะพี่คิมเชิญค่ะ
อ่ะ มาสอบถามในฝากฝั่งพื้นฐานของหุ้นของ NAT เลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ในส่วนของ NAT เองในแง่ของพื้นฐาน ถือว่าเป็นกิจการที่มีฐานะทางการเงินที่ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
บริษัทไม่มีหนี้สิน
อืม
สถาบันการเงินนะครับไม่มีภาระดอกเบี้ยจ่ายตั้งแต่ดำเนินธุรกิจมาเกือบ20 ปีนะครับนี่คือเรื่องฐานะทางการเงินในส่วนของ
ค่ะ
ผลประกอบการเองเนี่ยถือว่าจากการที่ NAT เองเนี่ยมี พันธมิตรหรือเป็น partner กับ บริษัทชั้นนำของโลกนะครับหลายๆบริษัทไม่ว่าจะเป็น Dell Technology ที่ทาง ผู้บริหารคุณหนุ่มได้บอกไปในทางด้านของ
ค่ะ
Infra นะครับทางด้านของ
อืม
Rushware ในเรื่องของ Cyber Security นะครับ Genesys ในเรื่องของ พวก Network ทั้งหลายนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยถือว่าเป็น บริษัทชั้นนำของโลกก็ทำให้ในแง่ของการที่เข้าไปเสนอ solution กับลูกค้าเนี่ย บริษัท สามารถจะ มีการ ทำกำไรนะครับในแง่กำไรขั้นต้นที่สม่ำเสมอนะครับประมาณสัก 15% ต่อปีในส่วนของกำไร
ค่ะ
ขั้นต้น 15% แล้วก็ เนื่องจากบริษัทไม่มีภาระหนี้เราบริษัทมีการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายค่อนข้างดีนะครับทั้งค่าใช้จ่ายขายและบริหาร
ค่ะ
รวมกันเนี่ยไม่เกิน 5% ของรายได้เพราะฉะนั้นทำให้ bottom line ของบริษัทอยู่ประมาณ 8-9% ซึ่งถือว่าเป็นอัตรากำไรที่ โดดเด่นในแง่ของ กลุ่ม SI ด้วยกัน
อืม
นะครับถือว่าเป็นระดับต้นๆนะครับในส่วนของ top ในเรื่องของการทำกำไรส่วนการเติบโตเนี่ย
ค่ะ
ตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าบริษัทมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ประมาณปีละ 50% นะครับนั่นก็ทำให้เป็นการเติบโตในระดับต้นๆของกลุ่ม SI ที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์หลายบริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็งแล้วก็ฐานะทางการเงินที่โดดเด่นของ NAT ครับ
อืมค่ะเอ๊ะปกติแล้วในตัวเลขของตัวกำไรเนี่ยในกลุ่มของ SI เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
เท่าที่ ทำเปรียบเทียบตอนนำเสนอนะครับให้กับนักวิเคราะห์ก็จะเห็นว่ากลุ่มที่อยู่ในระดับ
ค่ะ
สูงก็อยู่ประมาณสัก 9% บวกลบนะครับ
อืม
อืม
กลุ่มค่าเฉลี่ยจะอยู่แถวๆประมาณ 4-5% ครับ
ค่ะค่ะโอเคพี่คิมคะอยากให้ชูจุดเด่นหน่อย
อืม
ตัวธุรกิจของ NAT กับหุ้นของ NAT เขามีจุดเด่นยังไงบ้าง
ผมว่าอันที่หนึ่งเลยก็คือถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราจะมองว่ายุค ปัจจุบันแล้วก็มองไปในอนาคตเนี่ยในเรื่องของ Digital Transformation เนี่ยอันนี้เกิดขึ้นแน่โต
อืม
ค่ะ
แน่นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ นี่คือในกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับกลับมาในตัวกิจการเองเนี่ยกิจการมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่มี เป็นระดับ top tier ของ partner นะครับกับแบรนด์ชั้นนำที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปนะครับก็เลยทำให้ความโดดเด่นของ
ค่ะ
NAT คือการเข้าไปเสนอ solution ให้กับลูกค้าเนี่ย
อืม
มีศักยภาพที่แข่งขันได้นะครับมีศักยภาพที่สามารถจะเสนอ solution ที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ครับ
ค่ะ
อืมอ่ะโอเคค่ะขออนุญาตย้อนกลับไปทางผู้บริหารนะคะคุณสหทัศน์นิดนึงนะอยากให้เล่าหลังจากที่เราเข้ามา listed แล้วนะคะแผนนะคะต่อจากนี้เราจะวางแผนยังไงบ้างคะ
ครับก็ พอเรา listed แล้วเราก็วางแผนไว้ว่าเราจะใช้เงินที่เราระดมทุนได้ครับมารับงานที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับจากเดิมที่เราอาจจะรับงานได้อยู่ระดับสัก
อืม
30-50 ล้านนะครับก็อาจจะรับงานในระดับที่100
ค่ะค่ะ
อัพขึ้นไปนะครับผมหรือในเชิงของจำนวนงานนะครับจากเดิมที่อาจจะรับงานได้ในช่วงงานหนึ่งเนี่ยอาจจะรับงานได้สัก 10-20 งานอาจจะขยายเป็นสัก 30-40 งานนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แล้วก็เราก็มองว่าเราคงต้องขยาย resource ด้วยนะครับเมื่อการรายได้เราจะเติบโตขึ้นได้เนี่ย
อืม
resource เราก็ต้องพร้อมนะครับที่จะดำเนินงานนะครับดังนั้นเราก็จะนำทั้งหมดเนี่ยมาที่เงินที่ลงทุนได้มาจัดการเรื่องพวกนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
มาถึงนิดนึงค่ะโอกาสและความท้าทายของ NAT ในตอนนี้ค่ะพอเข้ามาสู่ตลาดแล้วเนี่ยทางผู้บริหารมองยังไงบ้างคะ
จริงๆเราก็ยังมั่นใจในบริษัทนะครับอย่างที่พี่กิมแจ้งเราก็เป็น top tier นะครับกับทาง product ที่ เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับเราจึงมีค่อนข้างมีความมั่นใจ
ค่ะ
ในตรงนี้ครับ ความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เรามีความแข็งแรงในเชิงภาพของ Infra นะครับในภาพของ Cyber Security
อืม
นั้นในส่วนถัดไปก็คือเราต้องต่อยอดไปในเชิงของที่เป็น Software Development นะครับ
ค่ะ
ที่เราจะวางแผนการดำเนินการกันอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น challenge ของเราที่จะต้อง คล้ายๆว่าเพิ่มสัดส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับส่วนที่2ก็คือแน่นอนเราเน้นไปที่ภาครัฐนะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เรามองก็คือเราต้องเพิ่มสัดส่วนของภาคเอกชนขึ้นมานะครับให้มีสัดส่วนที่
ค่ะ
ไม่ห่างจากภาครัฐจนเกินไปนัก
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็น challenge ของเราเหมือนกันนะครับที่จะดำเนินการต่อไปครับผม
ค่ะ
อืมค่ะโอเคในเรื่องของต้นทุนนิดหนึ่งได้ไหมคะคุณสหทัศน์เรามีต้นทุนอะไรบ้างในการทำธุรกิจของเรา
ต้นทุนใช่ไหมครับก็ถ้าสมมติว่า
ใช่ค่ะใช่
ก็จะมีต้นทุนขายที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็คือ
อืม
มีสินค้าก็จะมีต้นทุนขายแต่ต้นทุนส่วนมากของเราน่าจะเป็นต้นทุนในเชิงของ resource มากกว่า
อืม
นะครับเพราะอย่างที่เราพี่กิมได้เกริ่นไปก็คือว่าทางบริษัทเราไม่มีหนี้เงินกู้นะครับเราไม่ได้กู้เงินจาก
อืมค่ะ
ธนาคารไหนเลยนะครับใช้เงินที่อยู่ในภาพของ
ค่ะ
operation เนี่ยในการดำเนินธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นในเชิงของพนักงานนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารประมาณนี้ครับ
อือฮึค่ะ
อืมค่ะ โอเคสุดท้ายค่ะเดี๋ยวให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนนะคะคุณสหทัศน์รวมไปถึงคุณสมศักดิ์ด้วยในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของ NAT เริ่มที่คุณสหทัศน์ก่อนค่ะ
ครับก็โอเคก็ผมขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านครับที่มองเห็นศักยภาพของบริษัทนะครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะครับที่จะ เข้ามาซื้อหุ้นของบริษัทนะครับซึ่งทางบริษัทก็ รู้สึกว่าก็ มีความซาบซึ้งไปอย่างมากนะครับแล้วก็คิดว่าเราจะต้องตอบแทนนักลงทุนให้อย่างเต็มที่นะครับในเชิงของรายได้ในเชิงของกำไรที่จะเห็นในปี67ครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคคุณสมศักดิ์ค่ะ
ในส่วนของAPM นะครับในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินก็อยากจะ ให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนนะครับว่า เราดูแลนะครับเป็นที่ปรึกษากับ NAT มา 2-3 ปีนะครับเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกัน กันมาทำงานร่วมกันมาเราเห็นถึงศักยภาพของบริษัทเราเห็นถึงความรับผิดชอบที่ทางผู้บริหารแล้วก็ทีมงานของบริษัท มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นถึงความเข้าใจนะครับในการที่จะทำ position ในการจะเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์และต้องรับผิดชอบกับผู้ลงทุนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าด้วยปัจจัยที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ย ขอให้นักลงทุนเชื่อมั่นครับว่า NAT เป็นบริษัทที่มี เขาเรียกว่า Good Governance นะครับมีบรรษัทภิบาลในแง่ของการที่จะดำเนินธุรกิจแบบตรงไปตรงมาแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับ
ค่ะ
ผู้ลงทุนนะครับตามที่บริษัทได้วางแผนไว้นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่แนนในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ